สวัสดีค่ะพี่ชื่อชมพู่นะคะ วันนี้พี่จะมาบอกความรู้สึกที่ได้เรียนสาขาบริหารธุรกิจดิจิทัลนะคะ ครั้งแรกที่พี่เข้ามาเรียนสาขานี้นะคะ พี่รู้สึกว่ามันยากมากสำหรับพี่นะคะ เพราะพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งแล้วก็ไม่ค่อย เป็นคนที่เข้าใจยากพอสมควร แต่พอมาได้เรียนจริงๆ พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าอาจารย์สอนได้ดีมาก แล้วเวลาเราไม่เข้าใจตรงไหน เราสามารถถามอาจารย์ได้เลย อาจารย์แบบเป็นกันเองมากเลยค่ะ แล้วก็มีหลักสูตรให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาทางเลือก แล้วก็มีวิชาหลักนะคะ วิชาหลักอาจารย์ก็ใจดีมากเลยนะคะ แล้วก็สอนได้ดีมาก อยากให้น้องๆลองมาเรียนกันนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจมาเรียนที่ม.รังสิตนะคะ รีบมากันเลยค่ะ เพราะตอนนี้ที่นั่งเหลือน้อยมากเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ห้าสิบที่นั่งเท่านั้นนะคะ ช้าไม่ได้เลยทีเดียว ก็จะพยายามช่วยอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ว่าไม่เข้าใจตรงไหนหรือหาเพื่อนไม่ได้บอกพี่ connection เยอะมาก เจอกันนะคะ
รีบๆมาเรียนกันนะ ของดีรออยู่ พร้อมต้อนรับจ้า
สาขาธุรกิจดิจิทัลนะคะ เป็นสาขาที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ และเป็นที่ต้องการมากที่สุดด้วยค่ะ ได้เรียนเกี่ยวกับไอทีและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอนนี้เหลือแค่ ห้าสิบ ที่นั่งสุดท้ายแล้วนะคะ หากสมัครก่อนวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ลดไปเลยนะคะ แปดพัน บาทค่ะ
ความรู้สึกที่ได้เรียนสาขานี้นะคะ ก็รู้สึกตัดสินใจถูกแล้วค่ะ เพราะว่าเราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงนะคะ คือถ้าเราไปประกอบกิจการหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็สามารถนำสิ่งที่เราเรียนในสาขาเนี้ยไปปรับใช้ได้ค่ะ ให้เท่าทันกับยุคสมัย แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในสาขาน่ารักมาก รวมถึงน้องๆด้วยค่ะ สังคมน่ารักอบอุ่นค่ะ ดีใจที่ได้มาเจอกัน แล้วก็สาขาของเรานะคะ ไม่เรียนแค่วิชาของสาขาธุรกิจดิจิทัลนะคะ เรายังได้เรียนวิชาแอคก็คือวิชาบัญชี วิชาเกี่ยวกับกฎหมาย ไม่ว่าจะทำธุรกิจไหนก็คือจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายก่อนว่ามีอะไรบ้าง อืม มีของโลจิสติก การขนส่ง การตลาด คือเราได้เรียนควบครอบคลุมหมดเลยค่ะ คือแบบมันมันดีจริงๆค่ะ อยากให้ลองมาเรียนกันดูนะคะ แล้วก็ก่อนที่พี่จะเข้ามอเอกชนพี่ก็มีความคิดว่า เอ๊ะมอเอกชนนี่จะเข้ากับเพื่อนได้ไหมนะ สรุปคือตอนเข้ามาใหม่ ไม่ว่าจะเพื่อนหรือรุ่นพี่คือสามารถคุยกันได้หมดเลย เป็นกันเองมาก ยิ่งรุ่นพี่ยิ่งเป็นกันเอง <laughs> คือไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเรื่องลงเรื่องเรียนมีอ่านหนังสือไหม คือคุยกับพี่เขาได้หมดเลยทุกคนแบบพร้อมช่วยเหลือค่ะ คืออยากให้ลองแบบเข้ามาจริงๆ เพราะว่าทุกคนน่ารัก